สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ อุ้มก็จะมานะคะดูดวงของชาวราศีธนูนะคะ ความรักทั่วไปของชาวราศีธนูนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งนะคะถึงสามสิบเมษายนนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใบ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ อุ้มสตอรี่ แปดเก้าแปดเก้า ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพื่อที่จะได้ตรงใจของท่านนะคะ ถ้าสมมุติว่าดูดวงแล้วนะคะ มันรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับคุณ ไพ่อาจจะสลับเป็น vice versa ได้ อาจจะเป็นคุณหรือว่าคู่ของคุณก็ได้สลับกันเองนะคะ ถ้าดูดวงแล้วมันไม่ถูกโฉลกหรือว่าไม่เคมีไม่ตรงกับคุณให้เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีธนูเป็นแบบนี้นะคะ อืม ไพ่ The Moon ค่ะจะบ่งบอกอะไรได้บ้างคะ The Moon นะคะ แสดงว่าคุณน่าจะมีความกังวลใจอะไรบางอย่างนะคะ คือกังวลใจ หนักใจทุกข์ใจคิดไม่ตก เหมือนกับว่าหาทางออกไม่เจออะไรประมาณนี้ คือแบบคิดเยอะคิดหนักคิดมากคิดมา เอ๊ะ มันมีอะไร ปิดบังกังวล อยู่ในใจเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เอ่อ โอ้โห ไพ่เป็นสีขาวทั้งนั้นเลยนะ รู้สึกดีจังเลย แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง คือจะบอกว่าณตอนนี้ ของ เรื่องราวของชาวราศีธนูเนี่ย คือเป็นแบบนี้นะคะ ด้วยความที่ไพ่ตัวตนเป็น The Moon นั่นหมายความว่าต้องมีความคิดภายในใจที่แก้ไขไม่ได้หรือหาทางออกไม่เจอ รู้สึกเหมือนมืดมัวหรือว่าความรักของคุณอาจจะอยู่ในมุมมืด คิดไม่ตกกังวล กังวลตกและหาทางออกไม่ได้นะคะ นั่นหมายความว่าณตอนนี้คุณน่าจะใช้เวลานะคะอยู่กับตัวเอง คืออาจจะแยกตัวออกมาแบบสันโดษสันโดษหรือว่าคุณกำลังเรียนรู้ศึกษาอะไรบางอย่าง ให้ถ่องแท้หรือว่าพยายามคิด พิจารณาเรื่องบางเรื่องที่มันค้างคาอยู่ในใจของคุณนะคะ เพื่อที่จะให้มันกระจ่างแจ้ง เพื่อที่จะให้ได้คำตอบในสิ่งที่คุณต้องการ ความกังวลเรื่องนั้นเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวมาลองดูนะคะ อืมไพ่ ไพ่แฮงแมนนั่นหมายความว่าณตอน นี้ทุกอย่างมันดำเนินการตามกาลเวลาโดยที่ไม่ active ไม่ action ไม่ทวงไม่ถามหรือว่าไม่พยายามทำอะไรเลย อาจจะปล่อยให้เวลามันเดินไป เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าท้อแท้เสียสละเหนื่อย เหนื่อยจนรู้สึกว่าอยากจะปล่อยทุกอย่างนะคะ ปล่อยทุกอย่างแล้วก็ละทุกอย่างอยากจะอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ แล้วก็ใช้ความคิดนะคะ ทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ มีอะไรที่มันหนักหนักใจนะคะเอามัน คุณอาจจะรู้สึกว่าอยู่ใน ในความรู้สึกหรือความรักที่ไม่ได้ไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะคืออาจจะเป็นความรักคนที่หนึ่งหรือคนที่สองก็ได้นะคะที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมหรือเอ่อคุณอาจจะตัดสินใจอะไรไม่ได้ที่แบบไม่ลงตัวนะคะไพ่ไพ่ไพ่ใบนี้ค่ะมันบ่งบอกว่าต้องการความยุติธรรมนะคะหรือว่าต้องการการไกล่เกลี่ยหรือว่าต้องมีการให้คนบางคนมาตัดสินมีต้องมีคนกลางอะไรประมาณนั้นนะคะ King of Wands ค่ะบ่งบอกว่า คุณน่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็ เขาเดี่ยวนะคะมุ่งมั่นถ้าหากว่าคุณตั้งใจหรือว่าคิดหรือว่าลงหลักปักฐานหรือว่ารักใครแล้วค่อนข้างที่จะรักจริงนะคะมันจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักเข้ามานะคะมีโอกาสใหม่ๆหรืออาจจะมีโอกาสได้แก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของความรักครั้งเก่านะคะโอกาสดีๆแบบนี้เนี่ยคือมันเหมือนเป็นโชคลาภของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณได้ไพ่ใบนี้มานั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อหรือ จะมีโอกาสได้คบอะไรกับคนใหม่ๆนะคะคือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอุปสรรคเกี่ยวเรื่องของความรักนะคะเกิดจากการไม่พูดนะคะมีความเจ็บปวดไร้ความสุขนะคะขาดความสุข แต่คุณก็ยังเฝ้าอธิษฐานขอนะคะว่าอยากจะได้ความสุขกลับมาแต่ว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานขอเนี่ยคือคุณไม่ได้พูดคือคุณอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่า เอ๊ะทำไมความรักของคุณทำไมมีแต่อุปสรรคทำไมหาความสุขไม่ได้เลยหรือว่าเราจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอความรักดีๆหรือว่าความสุขดีๆนะคะแต่ความจริงแล้วปัญหามันอยู่ที่ว่าคุณนะไม่ได้พูดคุณไม่ได้เจรจานะคะคุณอาจจะเก็บปัญหาไปนอนคิดนะคะจนรู้สึกว่าป่วยนอนไม่หลับเครียดอะไรประมาณนี้ค่ะคือแบบเฝ้าอธิษฐานแต่ว่าไม่ไม่ไม่ทำอะไรไม่พูดไม่คุยคือแบบว่ามีปัญหากันแต่ไม่คุยปัญหามันก็จะแก้ไม่ได้นะคะคืออาจจะด้วยคุณน่ะ มีโอกาสได้พบกับคนรักคู่ครองหรือว่าคู่ดีลของคุณเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนคู่กรรมนะคะคือไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่าถ้าคุณได้คู่มาทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะการเสียสละเอ่ยการปิดบังซ่อนเร้นหรือการบอกไม่หมดหรือว่าไม่ได้เปิดเผยสถานะอะไรก็แล้วแต่คือมันเป็นลักษณะเหมือนคุณได้เจอคู่กรรมเพราะว่าความรักปกติแล้วอะพอคบกันปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะเปิดเผยได้เลยไปกินข้าวเอ่อพาไปดูหนังไปนู่นไปนี่สามารถเปิดกับสาธารณชนได้เลยถ้าเป็นความรักปกติแต่ถ้ามันไม่ปกตินั่นหมายความว่าอาจจะมีหนึ่งคนสองคนสามคนพาไปไหนไม่ได้เดี๋ยวมีคนเห็นเดี๋ยวอ่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้คุณลักษณะคล้ายๆเหมือนกับว่าคุณเป็นคู่กรรมแล้วก็อาจจะเป็นคู่ที่แบบว่ามันจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะหรือว่าคุณจะต้องหนักใจเกี่ยวเรื่องของหนี้สินด้วยนะคะชาวราศีธนูคือปัญหาของความรักครั้งนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินเข้ามาด้วยเนาะอืมเขาบอกเลยนะว่าความรักครั้งนี้หรือปัญหาครั้งนี้คือต้องมีการไกล่เกลี่ยเท่านั้นนะคะต้องมีการไกล่เกลี่ยมีการเจรจามีการปรับความเข้าใจนะคะแล้วก็ balance เกี่ยวเรื่องของเงินทองปัญหาหลักๆอาจจะมาเกี่ยวเรื่องของเงินทอง หรือเกี่ยวกับเรื่องของการโลเลตัดสินใจไม่ได้ ไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วก็เขาเรียกว่า เอ็นเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะชาวราศี ธนูนะคะ balance ความรู้สึกความรักนะคะให้มันเท่าๆกันแล้วก็เรื่องของการเงินก็เช่นกันคุณมีปัญหาเรื่องของการเงินนั่นอาจจะลามไปถึงเรื่องของความรักด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามีปัญหาอะไรก็คือให้พูดพูดเรื่องจริงนะคะพูดเรื่องจริงพูดความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะคะจะแก้ไขได้นะคะคุณค่อนข้างที่จะมีความขัดแย้งกันนะคะห้าเหรียญห้าเหรียญห้าไม้ห้าคนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีกรรมกับคนรอบข้างแล้วมีกรรมเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานเวลาที่ความรักมีปัญหาเนาะความรักมีกรรมมีเขาเรียกเป็นคู่บาปคู่กรรมคู่เวรกันมาใช้กรรมนะคะเรื่องการเงินก็สะดุดเพราะว่าอ่าคนที่มีปัญหาเรื่องของความรักบางครั้งอ่ะกระจิตกระใจที่จะไปทำงานก็ไม่ดีก็เลยทำให้มีในที่ทำงานก็ขัดแย้งช่วงนี้คุณมีปัญหามีปัญหาหลายด้านเลยเนาะรอบด้านเลยการเงินการงานไม่พูดไม่จ้ามีปัญหาอะไรก็ไม่บอกใครนะคะชาวราศีธนูเนี่ยอึมครึมเก็บเข้าไว้แล้วหาทางออกไม่เจอจะแก้ไขปัญหาตัวเองอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะบางทีอ่ะคือการที่คุณเก็บแล้วคุณก็ช้ำใจอ่าเสียใจอยู่คนเดียวนอนร้องไห้ตั้งอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์ขอพรมันก็ไม่ได้นะคะต้องพูดต้องเจรจา The Empress นะคะเป็นไพ่มาแล้วหนึ่งคนนั่นหมายความว่าแสดงว่าคุณน่ะได้แยกห่างออกจากผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมอ๋อมันเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกับเลือกไม่ถูกว่าคุณจะเลือกใครด้วยความรักของคุณนะคะคืออยากจะบอกว่าเนาะมันมีอุปสรรคเกี่ยวเรื่องของการเดินทางเข้ามาเนาะแล้วยิ่งถ้าคุณไม่มีเงินเนี่ยการเดินทางไปมาหาสู่หรือว่าการเติมน้ำมันการเติมรถเติมเน็ตคือปัญหาเรื่องของการเงินกับความรักมันเป็นอุปสรรคอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินคือความรักมันก็ไม่ไหลลื่นอยู่แล้วคุณอาจจะห่างจาก The Empress ของคุณหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกอยากพูดอยากคุยอยากอธิษฐานให้เขากลับมา The Empress คนรักของคุณคนที่คุณรักมากนะคะอยากให้เขากลับมาแต่ทีนี้ด้วยระยะทางแล้วก็สิ่งแวดล้อมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงสังคมหน้าที่การงานคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าคือไม่ได้สนับสนุนให้คบกับ The Empress ของคุณอะนะคุณก็เลยไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะตัดสินใจยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะแล้วไหนจะเรื่องของการงานอุปสรรคใหญ่ๆเลยนะส่วนมากจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ยอมรับอาจจะด้วยสถานะ ทางการเงินนะคะ ฐานะครอบครัวแล้วก็สภาพแวดล้อมการเจริญเติบโตไม่เหมือนกันนะคะก็เลยทำให้โดนผู้หลักผู้ใหญ่กีดกันนะคะชาวราศีธนูเนาะเอ่อแล้วทีนี้เนี่ยพอคุณห่างจากกันแล้วคุณไม่พูดนะคะต่างคนต่างคิดว่าตัวเองมีดีถือดีนะคะฉันก็มีดีเธอก็มีดีไม่พูดกันก็เลยทำให้ เหตุการณ์แล้วก็ความรักครั้งนี้มันเลยเหมือนจะบานปลายไหมอะอ่ะเดี๋ยวดูต่อนะคะว่ามันมันบานปลายไหม คือ การระแวงนะคะการระแวงการทำงานที่อยู่ห่างไกลเนี่ยมันสร้างความระแวงอยู่แล้วเพราะคนเราถ้าไม่ได้อยู่กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะกลัวว่าเขาจะมีกิ๊กไหมกลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่นไหมเขาจะไปทำอะไรไหมนอกใจเราไหมคือมันมันมีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมความกังวลใจของชาวราศีธนูหรืออาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าคู่ของคุณก็ได้นะคะความระแวงความไม่ไว้ใจกลัวโดนโกหกหลอกลวงว่าเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่ามีคนจีบเยอะไหมไปคบกับคนหลายคนเพราะว่าความห่างไกลคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันคุณรักกันชอบกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันปัญหาเกิดแน่นอนความระแวงนะคะความระแวงความไม่ไว้ใจนะคะทำให้ปัญหาเกิดไม่แน่นะความคนที่อยู่ห่างไกลเนี่ยอาจจะแพ้คนใกล้ชิดก็ได้คุณอยากจะรู้สึกว่าอยากจะปรับความเข้าใจเพราะว่าทุกครั้งที่คุณพูดกันเหมือนพูดกันไม่รู้เรื่องพูดกันก็ไม่เคยเข้าใจมักจะขัดแย้งกันทุกครั้งเวลาที่คุยกันปรับความเข้าใจกันเนาะแล้วก็ยิงใส่กันอีโก้ใส่กันต่างคนต่างคิดว่าถือดีเนาะเออหันหลังให้กันต่างคนต่างแยกย้ายพอทะเลาะกันปุ๊บก็ต่างคนต่างเงียบมุมใครมุมมันประมาณนั้นเลยเนาะเออมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจแล้วก็มีโอกาสได้รับความเข้าใจดีๆด้วยเนาะความต่างของคุณนะคะนอกจากสถานที่แล้วนะคะคุณยังอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษาต่างความคิดอาจจะอายุต่างกันก็ได้นะคะ เอ่อ Judgment ค่ะบ่งบอกว่า เนี่ยหลังจากที่คุณผ่านช่วงที่คุณทะเลาะแยกห่างกันไม่คุยกันเจ็บปวดรวดร้าวแล้วเนี่ยมันเขาเรียกว่าจักรวาลนะคะพรหมลิขิตได้บอกว่าคุณน่ะลุกขึ้นมาได้แล้วคือหมดเวลาเศร้าแล้วให้ลุกขึ้นมาแล้วก็เปิดโอกาสให้คุณนะคะได้สานสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งถ้าความรักมันจะเป็นได้ดีมันก็จะต้องเนี่ยมันจะได้รับชัยชนะเนี่ยขอให้คุณสู้ขอให้คุณสู้เกี่ยวเรื่องของความรักอีกสักครั้งหนึ่งนะคะครอบครัวจะเป็นแรงสนับสนุนจะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักหน้าที่การงานก็สำเร็จขอให้ฮึดสู้นะอย่าไปท้อแท้สิ้นหวังอ่ะไพ่บทสรุปของคุณนะคะทั้งคู่เป็นยังไง เอ่อบางครั้งรู้สึกเหมือนแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เพราะว่าอุปสรรคมันค่อนข้างเยอะเหลือเกินนะคะมันมีความรักอ่าความรักครั้งเก่านะคะความรักครั้งเก่าแล้วก็ความรักครั้งใหม่นะคะเอ่อมันมีมือที่สามเข้ามานะคะในความรู้สึกนี้เอ่อมีมือที่สามมีคนที่รักสองใจก็คือ มองว่าใครคนใดคนหนึ่งถ้าไม่ใช่ราศีธนูก็ต้องเป็นคู่ของคุณเนาะที่รักคนคนเดียวเช่นคุณอาจจะมีคนใหม่คุณอาจจะมีรักเก่าเข้ามาเนาะทั้งรักเก่าทั้งรักใหม่ก็กลายเป็นว่าคนนี้กลายเป็นมือที่สามคนนี้กลายเป็นรักเก่าเพราะว่าคุณมีรักรักใหม่แล้วคุณก็กลับไปคบคนเก่านะคนใหม่ก็กลายเป็นกลายเป็นมือที่สามมันเลยทำให้ มันเกิดความไม่ยุติธรรมกันเกิดขึ้นเนาะเนี่ยคือมันมีบางคนที่ต้องการความยุติธรรมเนาะแล้วคุณก็ทำทำอะไรได้ไหมคุณทำอะไรไม่ได้ คุณเสียใจเพราะว่าอุปสรรคมันเยอะแล้วก็ทำไงอ่ะคุณเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกใครทำใจไม่ได้เก่าก็ดีใหม่ก็ดีนะเลยกลายเป็นว่าคุณอะเลือกทั้งสองคนเลือกทั้งสองคนแล้วก็จะสู้จะสู้ไปทั้งสองคนอย่างเงี้ยจะสู้ดันทุลังคบไปทั้งสองคนเนี้ยนะคะชาวราศีธนูยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับคู่ของชาวราศีธนูแล้วก็ชาวราศีธนูด้วยนะคะขอให้ทุกอย่างลงตัวแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าดำเนินไปด้วยดีในเรื่องของความรักไม่มีใครเสียใจแล้วก็เขาเรียกว่าทำให้หูตาสว่าง <laughs> แล้วก็เคลียร์ได้เกี่ยวเรื่องของความรักนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะคอมเมนต์ไปด้วยว่าถูกตรงแม่นอะไรหรือเปล่าเป็นกำลังใจให้กับคนจัดนะคะอุ้มสตอรี่แปดเก้าแปดเก้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ